ปริศนาเด็กชายผู้พูดภาษาพิศวง ณ หมู่บ้านอันเงียบสงบแห่งหนึ่งในชนบทของประเทศไทย ได้ปรากฏเรื่องราวอันน่าพิศวงเด็กชายวัย7 ขวบชื่อน้องดิน เริ่มต้นพูดจาด้วยภาษาที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเข้าใจได้แรกเริ่ม พ่อแม่ของน้องดินคิดว่าลูกชายกำลังเล่นสนุก หรืออาจจะประดิษฐ์คำศัพท์ใหม่ๆ ขึ้นมาเองตามประสาเด็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ภาษาที่น้องดินใช้กลับซับซ้อนและมีรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้น สร้างความประหลาดใจและเริ่มก่อให้เกิดความกังวลใจในหมู่คนในครอบครัว ภาษาที่น้องดินพูดนั้น มีทั้งจังหวะ น้ำเสียง และโครงสร้างทางภาษาที่ไม่คุ้นเคย ราวกับว่ามาจากดินแดนหรือโลกอื่นที่ไม่มีใครรู้จัก พ่อแม่พยายามที่จะสอนให้น้องดินพูดภาษาไทยให้ชัดเจน แต่ก็ไม่เป็นผล น้องดินยังคงสื่อสารด้วยภาษาประหลาดของเขาต่อไป สร้างความสับสนและกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นให้กับทุกคนที่ได้ยิน ข่าวลือเกี่ยวกับเด็กชายผู้พูดภาษาประหลาดแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงและแม้แต่จากในเมืองต่างเดินทางมาเพื่อพิสูจน์เรื่องราวนี้ด้วยตาตนเอง หลายคนพยายามที่จะถอดรหัสภาษาของน้องดิน แต่ก็ไม่สำเร็จ บ้างก็สันนิษฐานว่าน้องดินอาจจะถูกวิญญาณเข้าสิง หรืออาจจะมีพลังพิเศษบางอย่างซ่อนอยู่ ในขณะที่บางคนมองว่าเป็นเพียงแค่เรื่องตลกหรือความผิดปกติทางสมอง แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร เรื่องราวของน้องดินก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถไขได้ ความพยายามในการทำความเข้าใจภาษาน้องดินทวีความเข้มข้นมากขึ้น นักภาษาศาสตร์ นักจิตวิทยา และผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาโบราณต่างถูกเชิญมาเพื่อศึกษาปรากฏการณ์นี้ พวกเขาทำการบันทึกเสียงวิเคราะห์โครงสร้างภาษา และพยายามที่จะเปรียบเทียบกับภาษาต่างทั่วโลก แต่ก็ไม่พบความเชื่อมโยงใด ๆ ภาษาของน้องดินยังคงเป็นเอกลักษณ์และไม่มีใครสามารถระบุที่มาได้ นักภาษาศาสตร์บางคนเสนอทฤษฎีว่าภาษานี้อาจจะเป็นภาษาที่สูญหายไปนานแล้ว หรืออาจจะเป็นภาษาที่ถูกสร้างขึ้นโดยจิตใต้สำนึกของน้องดินเอง นักจิตวิทยาพยายามที่จะวิเคราะห์สภาพจิตใจและพัฒนาการของน้องดิน เพื่อหาสาเหตุที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาประหลาดนี้ พวกเขาทำการทดสอบต่างๆ เพื่อวัดระดับสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถทางภาษาของน้องดิน แต่ผลการทดสอบก็ไม่ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับที่มาของภาษา ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญกำลังพยายามที่จะไขปริศนา ชาวบ้านเริ่มที่จะหันมาพึ่งพาความเชื่อทางไสยศาสตร์ หมอผีและร่างทรงถูกเชิญมา เพื่อทำพิธีขับไล่วิญญาณ หรือพลังงานที่ไม่ดีที่อาจจะสิงสู่อยู่ในตัวน้องดิน บางคนเชื่อว่าน้องดินอาจจะถูกสาปหรืออาจจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขาสามารถสื่อสารด้วยภาษาที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถเข้าใจได้ พิธีกรรมต่างๆ ถูกจัดขึ้นเพื่อความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ไม่ได้ทำให้น้องดินกลับมาพูดภาษาไทยได้ ท่ามกลางความสับสนและความเชื่อที่แตกต่างกัน ครอบครัวของน้องดินยังคงให้ความรักและการดูแลอย่างเต็มที่ พวกเขาพยายามที่จะเข้าใจและสนับสนุนน้องดินในทุกวิถีทาง พ่อแม่เริ่มที่จะเรียนรู้ภาษาที่น้องดินใช้ โดยการจดจำคำศัพท์และลีที่น้องดินพูดบ่อยๆ พวกเขาพยายามที่จะสื่อสารกับน้องดินด้วยภาษาของเขาเอง เพื่อสร้างความเข้าใจและความใกล้ชิด น้องดินเองก็เริ่มที่จะตอบสนองต่อความพยายามของพ่อแม่ เขาเริ่มที่จะใช้ภาษาไทยปะปนกับภาษาประหลาดของเขาบ้างเล็กน้อย แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะสื่อสารกับคนรอบข้างวันหนึ่ง ขณะที่น้องดินกำลังเล่นอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้าน เขาได้พบกับชายชราคนหนึ่ง ชายชราคนนั้นแต่งกายด้วยชุดโบราณและมีท่าทางที่สงบ ชายชราคนนั้นเริ่มพูดคุยกับน้องดินด้วยภาษาที่น้องดินเข้าใจได้อย่างง่ายดาย น้องดินและชายชราคุยกันเวลานาน ราวกับว่าทั้งสองคนรู้จักกันมานาน ชายชราได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาโบราณที่หายสาบสูญไปจากโลก และบอกว่าน้องดินเป็นผู้ถูกเลือกให้เป็นผู้พิทักษ์ภาษาโบราณนี้ หลังจากที่ได้คุยกับชายชรา น้องดินก็เริ่มที่จะเข้าใจความหมายและที่มาของภาษาที่เขาพูด เขาได้เรียนรู้ว่าภาษาของเขานั้นเป็นภาษาโบราณที่เคยใช้กันในอดีต แต่ได้สูญหายไปเมื่อนานมาแล้ว น้องดินได้รับมอบหมายให้เป็นผู้พิทักษ์ภาษาโบราณนี้ และมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาและถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลัง น้องดินเริ่มที่จะสอนภาษาโบราณให้กับพ่อแม่และเพื่อนของเขา เขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับภาษาโบราณนี้ทำให้คนรอบข้างได้เรียนรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของภาษา เรื่องราวของน้องดินแพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวางทำให้ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างเดินทางมาเพื่อเรียนรู้ภาษาโบราณจากน้องดิน น้องดินกลายเป็นครูสอนภาษาที่มีชื่อเสียง และมีลูกศิษย์มากมายที่สนใจที่จะเรียนรู้ภาษาโบราณนี้ ภาษาน้องดินไม่เพียงแต่เป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจได้อีกต่อไป แต่กลายเป็นภาษาที่เชื่อมโยงผู้คนจากต่างวัฒนธรรมและภูมิหลังเข้าด้วยกัน น้องดินได้ก่อตั้งโรงเรียนสอนภาษาโบราณขึ้นในหมู่บ้านของเขา เพื่อให้ทุกคนที่สนใจสามารถมาเรียนรู้ภาษาโบราณนี้ได้ โรงเรียนของน้องดินได้รับความนิยมอย่างมาก และมีนักเรียนจากทั่วโลกเดินทางมาเพื่อเรียนรู้ภาษาโบราณนี้ น้องดินได้สร้างหลักสูตรการเรียนการสอนที่น่าสนใจและเข้าถึงง่ายทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ภาษาโบราณได้อย่างสนุกสนานและมีประสิทธิภาพ น้องดินยังได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาโบราณ เช่น การจัดค่ายภาษา การจัดนิทรรศการ และการจัดงานเทศกาลทางวัฒนธรรม ภาษาโบราณที่น้องดินพูดนั้น ไม่เพียงแต่เป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารเท่านั้น แต่ยังเป็นภาษาที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาและความรู้ น้องดินได้ถ่ายทอดความรู้และภูมิปัญญาที่อยู่ในภาษาโบราณให้กับลูกศิษย์ของเขา ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และปรัชญาของบรรพบุรุษ น้องดินได้ใช้ภาษาโบราณในการสร้างสรรค์งานศิลปะต่างๆ เช่น การเขียนบทกวี การแต่งเพลง และการวาดภาพ น้องดินได้นำภาษาโบราณผสมผสานกับศิลปะสมัยใหม่ สร้างสรรค์ผลงานที่งามและมีความหมาย น้องดินได้จัดแสดงผลงานศิลปะของเขาในงานนิทรรศการต่างๆ และได้รับรางวัลมากมาย ผลงานศิลปะของน้องดินเป็นที่ชื่นชมของผู้คนทั่วโลก และได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรม น้องดินได้ใช้ภาษาโบราณในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคม เขาได้ใช้ภาษาโบราณในการสื่อสารข้อความที่สร้างแรงบันดาลใจและให้กำลังใจแก่ผู้คน น้องดินได้ใช้ภาษาโบราณในการส่งเสริมความรัก ความสามัคคี และความเข้าใจระหว่างผู้คน น้องดินได้ใช้ภาษาโบราณในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและความเท่าเทียมในสังคม น้องดินได้เดินทางไปทั่วโลก เพื่อเผยแพร่ภาษาโบราณและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง เขาได้ไปบรรยายในมหาวิทยาลัย โรงเรียนและองค์กรต่างๆ ทั่วโลก น้องดินได้พบกับผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมและภูมิหลัง และได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับพวกเขา น้องดินได้สร้างเครือข่ายของผู้ที่สนใจในภาษาโบราณและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง น้องดินได้ก่อตั้งมูลนิธิเพื่อส่งเสริมการศึกษาภาษาโบราณและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง มูลนิธิของน้องดินให้ทุนการศึกษาแก่ผู้ที่ต้องการเรียนรู้ภาษาโบราณ และสนับสนุนโครงการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับภาษาโบราณ มูลนิธิของน้องดินยังได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ภาษาโบราณและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง น้องดินได้รับรางวัลและเกียรติยศมากมายจากทั่วโลก ในฐานะผู้ที่อุทิศตนเพื่อการอนุรักษ์ภาษาโบราณและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้อง เขาได้รับรางวัลจากองค์การระหว่างประเทศ รัฐบาล และสถาบันการศึกษาต่างๆ น้องดินได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลสำคัญที่มีบทบาทในการส่งเสริมความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างวัฒนธรรม เรื่องราวของน้องดินได้รับการบันทึกไว้ในหนังสือ ภาพยนตร์ และสารคดีต่างๆ เรื่องราวของน้องดินเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก และเป็นเครื่องเตือนใจว่าภาษาและวัฒนธรรมมีความสำคัญต่อการสร้างความเข้าใจและความสามัคคีในสังคม น้องดินยังคงใช้ชีวิตในหมู่บ้านอันเงียบสงบของเขา เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสอนภาษาโบราณ สร้างสรรค์งานศิลปะ และทำกิจกรรมเพื่อสังคม น้องดินยังคงเป็นเด็กชายที่พูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจได้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพของผู้คนทั่วโลก เรื่องราวของน้องดินเป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์และน่าประทับใจ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ความเชื่อ และความหวัง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังของภาษาและวัฒนธรรมในการเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน เป็นเรื่องราวที่เตือนใจเราว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ หากเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง แม้ว่าน้องดินจะเป็นที่รู้จักในฐานะผู้พิทักษ์ภาษาโบราณ แต่เขาก็ไม่เคยลืมรากเหง้าและความเป็นมาของตนเอง เขายังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและติดดินเหมือนเดิม ช่วยเหลือครอบครัวทำไร่ทำนา และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้าน เขายังคงเป็นเด็กชายที่รักสนุกและมีน้ำใจเหมือนเดิม น้องดินให้ความสำคัญกับการศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เขาอ่านหนังสือหลากหลายประเภท และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เขาเชื่อว่าการเรียนรู้เป็นกระบวนการที่ไม่สิ้นสุด และเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง น้องดินมีความฝันที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ภาษาโบราณ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และอนุรักษ์ภาษาโบราณสำหรับคนรุ่นหลัง เขาได้รวบรวมสิ่งของและเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาษาโบราณ และวางแผนที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ที่ทันสมัยและน่าสนใจ น้องดินมีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างวัฒนธรรม เขาเชื่อว่าการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จะช่วยให้เราเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้น และนำไปสู่การสร้างสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองในโลก น้องดินเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ เขาแสดงให้เห็นว่าแม้ว่าเราจะมีความแตกต่างจากคนอื่น แต่เราก็สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ และสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมได้ เขาสอนให้เรารักในภาษาและวัฒนธรรมของตนเอง และเปิดใจเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เรื่องราวของน้องดินเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำและเป็นแรงบันดาลใจ เป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงพลังของความเชื่อความหวังและความรัก เป็นเรื่องราวที่เตือนใจเราว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ หากเรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง และแล้วเรื่องราวของน้องดินก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันไป จากรุ่นสู่รุ่นกลายเป็นตำนานแห่งเด็กชายผู้พูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงความสำคัญของภาษาและวัฒนธรรม เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนหาความหมายและความพิเศษในตนเอง และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้ท้ายที่สุดแล้ว ปริศนาของภาษาประหลาดที่น้องดินพูดอาจไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญกว่าคือผลกระทบที่เขาสร้างขึ้นต่อผู้คนรอบข้าง การที่เขาใช้ภาษาที่ไม่คุ้นเคยนั้น กลายเป็นสะพานเชื่อมโยงวัฒนธรรม สร้างความเข้าใจและส่งเสริมความรักและความสามัคคี ซึ่งเป็นสิ่งที่โลกต้องการมากที่สุด